สวัสดีค่ะทุกคนแม่โอลีและ
น้ำขิง
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่คลองเตยนะคะเพราะวันนี้เราจะพาน้ำขิงนะคะ แล้วก็พ่อโจด้วยเนี่ยมาต่ออายุ passport ว่า passport ของเราหมดอายุแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกขั้นตอนการทำให้นะว่าทำยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ ทุกคนเราจะไปตรงจุดที่เขาเรียกว่าลงทะเบียนแล้วก็รับบัตรคิวนะคะ เราก็จะนำเอกสารของเรานั่นคือบัตรประชาชนตัวจริงนะแล้วก็ passport เล่มเก่าไปยื่นตรงจุดนี้นะคะ อันนี้นะคะเราก็จะได้ใบมากรอกรายละเอียดนะคะ อันนี้ของเด็กจะได้แค่ 5 ปี ของแม่จะได้ 10 ปีนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะให้มาเป็นเลขคิวของเรานะ ในกรณีนี้เรามาเป็นพ่อแม่ลูกใช่ไหมคะ เราก็เดี๋ยวเข้าไปที่เลขที่เขาเรียกลูกได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเซ็นเอกสารของลูกด้วยนะคะ อันนี้นะถ้าหากว่าถึงคิวเลขใครเนี่ยเราก็จะเดินเข้าไปในช่องต่อไปนะจ๊ะ จากนั้นนะคะเราก็มาตามที่เขาเรียกตามช่องต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการถ่ายรูปสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็สแกนม่านตา แล้วก็เช็คประวัติเราทุกอย่างให้ถูกต้องนะคะ แล้วเรานะคะก็จะบัตรคิวนะมาที่ช่องชำระเงินนะคะ ก็จะเป็นการชำระเงินค่า passport แล้วก็ค่าที่เราจะส่งทางไปรษณีย์ค่ะชำระเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้รับใบเสร็จในการชำระเงินนะ จากนั้นนะคะ ช่องถัดไปก็จะเป็นการชำระที่ให้เขาส่งให้เราทางไปรษณีย์นะคะ เล่มละ 40 บาทด้วยกันอ๋อสำหรับอันนี้นะคะ ค่าธรรมเนียมนะก็คือ ถ้าเป็นหนังสือเดินทาง 5 ปีอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ถ้าเป็น 10 ปีอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ใครไม่มีเงินสดสามารถสแกนจ่ายได้นะ แต่ถ้าเป็นช่องของส่งไปรษณีย์ต้องชำระด้วยเงินสดเท่านั้นนะคะ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ทำ passport เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์สรุปรวมคร่าวๆกันนะว่า เอกสารที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้าง เราจะต้องไปทำอะไรยังไงกันบ้างนะคะ จากที่ทุกคนอาจจะดูรูปไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เริ่มต้นเลยอันดับแรกที่เราต้องเตรียมนั่นคือ บัตรประชาชนตัวจริงนะ ถ้าอย่างน้ำขิงเนี่ยเขามีบัตรประชาชนแล้วก็ใช้บัตรประชาชนไป แต่ถ้ายังไม่มีใช้สูจิบัตรตัวจริงนะคะทุกคน อย่างแม่โอลิก็ใช้บัตรประชาชนตัวจริง และถ้าหากว่าเป็นการเปลี่ยนหนังสือเดินทางนะ เราก็จะใช้หนังสือเดินทางเล่มเก่าของเราเอาไปด้วยนะคะ เอาไปให้เขาตรวจสอบดูว่าใกล้จะหมดอายุแล้วจริงหรือเปล่า ไปถึงนะคะ จุดแรกที่เราจะต้องไปนั่นคือจุดรับบัตรคิว จุดนี้เราต้องเอาเอกสารยื่นให้เจ้าหน้าที่ดูนะ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะทำการพาเราไปวัดส่วนสูงนะ แต่สำหรับคนที่แบบว่าเอาส่วนสูงเดิมอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องวัดอย่างน้ำขิงอะ่ะสูงขึ้นอยู่แล้วเพราะเป็นเด็กใช่ไหมก็ต้องไปวัดส่วนสูงใหม่นะคะ
รู้ส่วนสูง
แล้วก็จะให้เอกสารเรามากรอกนะว่าที่อยู่เราอยู่ที่ไหน มีอะไรอีกนะที่เรากรอก ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษนะคะ ที่อยู่ในการจัดส่ง passport เนาะจากนั้นนะคะก็จะทำเป็นบัตรคิวมาให้เราเราไปนั่งรอนะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็พอถึงคิวเราใช่ปะเราก็เดินเข้าไปตามช่องที่เขาแจ้ง ของพวกเราคือมากัน 3 คน ตอนแรกเนี่ยมันจะได้เป็น 3 คิวนะ เพราะว่าเป็น 3 คนที่ทำถูกไหม แต่ว่าเราเนี่ยเข้าทีเดียวเลยคือคิวที่ 199 200 201 แต่เราเข้าไปที่คิว 199 ไปพร้อมกันเลยนะคะ เพราะว่าแม่และพ่อต้องไปเซ็นยินยอมให้ลูกเนี่ยทำ passport ด้วยนะพอเข้าไปถึงช่องของเราแล้วเรียบร้อยนะคะเขาก็จะทำการตรวจเอกสารให้เราดูเอกสารทั้งหมดเลย เช็คให้ละเอียดว่าพิมพ์ถูกต้องหรือเปล่า เพราะว่าถ้าผิดพลาดเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้นะคะทุกคน แล้วก็จะมีการสแกนลายนิ้วมือทั้ง 10 นิ้ว สแกนม่านตาด้วยนะ แล้วก็อาจจะ
ให้เขียนชื่อ
ก็จะมีการเซ็นเขียนชื่อ ซึ่งน้องขิงก็ <coughs> เขียนชื่อตัวเองได้แล้ว แต่สำหรับน้องขิงเนี่ยพ่อและแม่เนี่ยต้องเซ็นยินยอม ซึ่งเราไปพร้อมกันอยู่แล้ว ในกรณีที่พ่อและแม่หย่าร้างกันไปเลยประมาณนี้นะคะ สามารถมีถ้าหากว่ามีสลักหลังว่า พ่อหรือแม่คนไหนก็ตามที่เป็นคนดูแลลูกเนี่ยก็สามารถพาลูกไปทำ passport ได้ แต่ถ้าหากไม่มีตรงจุดนี้ต้องไปให้เกี่ยวกับมีเป็นจดหมายจากศาลมานะ ว่าเราเนี่ยจะทำ passport ให้ลูกก็จะยุ่งยากสักเล็กน้อยนะจ๊ะทุกคน พอจบจากกระบวนการนี้เสร็จแล้วนะ เราจะออกไปชำระเงินค่ะทุกคน ซึ่งแม่โอลีและพ่อโจเนี่ยทำ passport ในรูปแบบ 10 ปี ค่าบริการอยู่ที่ 1,500 บาท แต่สำหรับเด็กเนี่ยมันยังไม่เขายังไม่ให้ 10 ปี ให้แค่ 5 ปีเราต้องมาต่อเหมือนเดิมนะคะ ค่าบริการอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะสำหรับสาขาที่แม่ไปกันก็คือสาขาคลองเตยนะ สถานีรถไฟฟ้าคลองเตยเลย คือที่เนี่ยเขาจะเป็นการส่ง passport กลับมาที่บ้าน เราจะต้องเสียค่าส่งไปรษณีย์อีกคนละ 40 บาทด้วยกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะรอ passport เรามาก่อนนะว่าหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมจ๊ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ที่คิดจะไปทำ passport หรือว่าพาลูกไปทำ passport แล้วกันนะจ๊ะ ถ้าชื่นชอบพวกเราต้องทำยังไงนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
วันนี้พวกเราไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย